สำบายดีพี่น้องบรรยากาศพ่อยุทธแม่ติ่งมาฮอดวัด
หน้าเวทีประมาณรถนี่แหละ
อะไรนะคะ อันนี้อันนี้ติดต่ออะไร อันนี้ต้องการอะไรคะ อันนี้ต้องหางานอะไร
ไปกล้องกันมาแม่
หลวงปู่ กระวนกระวายมากเลยหลวงปู่เตรียมเสือเตรียมสาดปูให้เรียบร้อยโอ้ยโดนระบบ
อยู่ไหนหลวงปู่อยู่ทางนี้หรือกลับไปทาง
ไปทางบ้านผมเลยครับ ไปทางบ้านผมจะอยู่เนี่ยห่างจากนี่จากนี้ไปสิบกิโล
ครับ
สิบกิโล ไปไกลวิ่งไปแป๊บเดียวไปอยู่เนี่ย
น้าทรงน้าทรงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มาใส่บารมีเพิ่นวินเพิ่นเด้
เตรียมไปแล้วเตรียมไปแล้ว
มื้อนี้เป็นที่เป็นวินเพิ่นเด้มื้อนี้
เตรียมเตรียมซอยจุไว้แล้ว
แล้วทวนก็โทรตามเด้
โทรตามแล้วนี่นอนมาเลยนะผม
ถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูก่อน
ถึงไหนแล้ว
ไปดูกันดูกันหลวงปู่อยากเจอ เพิ่นเพิ่นเพิ่น เตรียม เสกขี้ผึ้งอะไรไว้ให้ลานี่แหละ
ครับ
ผมขอดูคลิปขอดูไอ้นี่เห็นแล้วก็ โอ้อยู่ไม่ถูกเลยทีนี้อยากเจอใหญ่เลยว่างั้นนั่นเลยอยากเจอเอาเอาได้ได้
อยากเจออุ้งอิงบ่
ครับอยากเจอ เจออยากเจอเนี่ยเดี๋ยวมีของดีให้พิยุทธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงแล้วก็ไปกับน้าทรงนี่เดี๋ยวพ่อใหญ่
ครับเดี๋ยวมารับมารับนี่เลย
กันนั่นแล้ว
รับไปไม่ได้เดี๋ยวหลวงปู่ไป นอนรอเลยครับ
ถือกล้องก่อนถือกล้องก่อนเดินกล้องก่อนเอากล้องก่อน
<laughs> เอ้ยคักเนาะ คักเท่
แม่จะมาพายตามน้อง
<laughs>
แต่ว่าห้องน้ำแหละ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังหมายความว่าข้างนอกหรือยังไง
ข้างนอกค่ะ
เออคนไม่คนดูเขาจะได้ไปตรงๆอย่างเมื่อคืนนี้
ให้คนเข้าข้างนอก ใช่ใช่
พาผมมาเมื่อคืนทั้งของหาย
ไม่ได้ไม่ได้ เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ไม่เอาแล้วอย่างเมื่อคืนเนี่ย
เดี๋ยว
ลาบแล้ว
เอ่อ
ลาบแล้ว
หมายถึงว่าจริงๆหนูอยากให้เอียงฝั่งนี้เพราะว่าประตูอยู่ตรงนี้เนาะแต่ทีนี้เพราะว่ากลัวมันรบกวน
เห็นบ้าตุ้ยปันเป็นห้องน้ำไว้ทั้งหากทั้งเหี่ยว
ใช่
หนูก็เลยว่าให้เอียงจากตรงนี้มา
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเสียงเดี๋ยวลองเรียนแล้วตำรวจมาอีกยากอีกนะคันน้องศาสตร์ไปอยู่ไม่ได้บ่มีผู้ใดลองเรียนเขาแม่นบ่ล่ะ
เพราะว่า เอาศาสตร์ศาสตร์ฝั่งนี้ก็ได้น้อยแต่ว่าพออย่าเอียงคักหลายก็ได้เพราะว่า
จ้า
นี่แนวมันอยู่ฝั่งนี้
อันนี้มันอย่างโรงเรียนบ่มีคนอยู่
ไม่มีค่ะไม่มี
จ้า
แมนอันนี้ก็เป็นบ่มีหยัง
ตอนนี้ก็คือบ้านคนรัศมีเท่าไหร่
ไม่มีบ่มีเลยบ่มีฝั่งนี้บ่มี
บ่มีเลยคันสั้นไปใส่บ่อประปาเลย
ไปฝั่งนี้โอเค
เนาะหันหน้ามิกใส่ถังประปานี่
อย่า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 คักก็ได้หันนี้หันนี้ทิศตะวันตกซื่อๆ
เออเอาเอาเป็นว่าโอเคโอเค
โอเค นี่เด้อพ่อคะเอาว่าวางไหนสังกะสีมันแปดสิบ
นุ มันพออยู่ดอก
พอมาเบิ่งกับหลาพ่อเบิ่งกับหลายังพ่อมาเบิ่งกับหลาก่อน
สังกะสีแปดสิบความกว้างเท่าไรผมก็บ่รู้คือกันเนาะ
ว่ามันมันได้บ่ไปฮอดอันไปฮอดวางเสาไฟนะวางเสาแต่ละนี่นะเสาอันนี้นะของพ่อแล้วค่ะ
มันหน่อยสิ เราก็ไปหันกันลูก ฮะ สรุปว่าตรงนี้เหรอลูกเอาเลยเข้ามุมไหนก็ได้
อันนี้อะไรเหรอคะ
รถครัวรถครัว
รถครัวรถพ่อแหลม
ฮะ
รถ
รถ
อ๋อ
กับข้าวรถ
พ่อแหลม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ให้กินข้าวน้ำ
ครัว <laughs>
เอาเลยมุมไหนก็ได้
แน่เด้ออยากกินข้าวน้ำสาวหน่อย
อันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นทางเข้าบ้านเขาเจ้าสิ
เป็นทางเข้าบ้านเขาเจ้า
เขาเจ้าได้ปิดเขาได้ปิดทางเข้าบ้านบ่ล่ะหรือบ่มีทางเข้า
กะ กะให้เขาอันอวยอันทางเลาะนั่นก็ได้เฮายับมานี่ได้บ่จักหน่อยจ้ะ
เปิดห้องนี่สิ
จ้ะหรือจังได
แล้วมันจะเป็น
แม่น แม่มาพุ่นจ้ะแม่
อันนี้ที่เทียบก็จะของที่เรียบร้อยแล้ว
หานี่เลยมันบ่มี
แต่ว่ามีทางเข้าซอยตรงนี้
อืม
มันต้องปิดเลยดิต้องปิดเลยดิ
โอ้ยหญ้าก็พอหญ้าโอ้ย เออพี่พ่อล่ะ
วันนี้ทีมงานทีมงานไหนจัดเนี่ยวันนี้
บี เอ็น Production ค่ะ
บี บี เอ็น Production
บี เอ็น ฝากด้วยนะแล้วก็มีสาวน้อยนี่ที่พี่โคกตาลอุทุมพรพิสัยวันที่ยี่สิบเอ็ดทีมงานเดียวกัน
อ๋อเทศบาลโคกจานก็ทีมงานของเรา
หวานบ่แม่
ก็จังสมควร
พ่อเอาไปแนวเนี่ยนะ
จ้ะ
<laughs>
จ้า
ซีมซีมซีม
แค่นี้แหละ
แต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
อันเราที่ที่เรา บ้านเราโอเค
อันนี้พออะไรเฮ้ยที่ที่ไปที่
อ่าดิแม่พอหยุดค่ะ
ก็ยังว่าสิคุณคุณหา
<laughs> พอหยุดแม่พอหยุด
มันหยุดมีมันกินตัวนี้ที่หอดเขาเล็บดี
ไหนดูจักเดิม
พอหยุด
ไหนพอหยุดนี่โอ
จ้าสวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ยจ้า ลองไหมนี่
ไหนฝาดหรือหวาน
กาเต้ ก็มันก็มีหวานเบิ่ง
ปิดใช่ไหม
จะให้ฝาดไม่ฝาด
คือไทยแต่หนูเนี่ยหนูอยากอายเขา นั่นแหละปีปีอยู่
ทายผู้จัดนี่ล่ะ <laughs>
ไทยอย่างผู้จัดเขาสิฮู้โอ้
เฮ็ดได้สบายดีพี่น้องที่ได้ดังตัวเห็นบ่
อืมอย่าถอดเด้อ
เออ คนสิได้รู้เนาะ
มื้อนี้มื้อนี้ทีมงานเจ้าพามากินข้าวกับอุ๋งอิงเด้อมากินข้าวคั่วยึดคั่วอุ๋งอิง
<laughs>
บ่เดี๋ยวล่ะเช็คก่อน
รู้จัก
บ่ล่ะว่าแนวสังกะสีมันสิได้ฮอดไสพ่อพ่อว่าอันทางหน้าน่ะฮอดบ่
แปดสิบแผ่น
ลองดูลองดูขอบคุณค่ะแม่
คือสิลดหน่อยแท้
ฮะ
คือสิมาหน่อยแผ่นบ่
อันนี้ใหญ่ด้วยแล้วว่าอันใหญ่ด้วยนี่
ของทีมไหน
ก็จาก
เท่าไหร่ค่าเช่าเท่าไหร่
เอาไปกินลองอีกเอาลองอีกไหมค่ะ
หมื่นสอง
หมื่นสอง
นี่ยัง
หมื่นสอง
โอ้
เราเรียกได้อยู่แล้วถ้าหมื่นสองเราก็ต้องไล่มันสุด อันสั้นก็เอาพี่ละนายเวทีอยู่รถนี่แหละ นายเวทีอยู่แล้วนี่
พ่อ จ้าแล้วแล้วอันโอ๊ย ทั้งกะทิไปฮอดทั้งหน้าบ่นั่นพ่อว่าแปดสิบฮอดแปด
ฮอดฮอดครับ คนประมาณ
คุณแล้วรถ
เอาให้คนเจ็ดพันเนาะ
รถหก
อ่า
คือถ้าเวทีตรงนี้ถ้าถ้าได้ถึงร้านค้าน่ะ
ล้อไปแล้ว
เจ็ดพันได้นะเสียบีเนาะ
ได้
แนวเสานี่อีพ่อเบิ่งแนวเสาสั้นๆน่ะเห็นบ่อยู่อยู่วางวางเสานี่พ่อเห็นเห็นเห็นเสาสั้นบ่
อยู่กลางนี่สิ
เห็นเสาสั้นบ่อยู่วางบ่แม่นอีพ่อเห็นเสาสั้นบ่นั่นเสาไฟอันนี่เห็นบ่
เลยเสาไปอีก
ทาง
เห็นเห็นเห็น
ทางน้ำแข็งนี่บ่
อ่าเห็นทางน้ำแข็งนะยับเข้ามาอีพ่อเห็นเห็นเสาไฟน้อยๆบ่เห็นอันแปลงหม้อหม้องเสียบน้อยๆนั่นบ่
อ้าวจ้าว่า
นั่นล่ะมองหันล่ะล่ะสิไว้ให้สังกะสีแนวสังกะสีอะ
เอาฝั่งนี้เหรอ แนวนี้เหรอ
หล่าจริงๆอย่าหล่าอยากได้มันเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าคันสิยับมาพี่ก็บ่เป็นหยัง
บอกก็หมายว่าทั้งกะจีนอกแค่ แค่นั้นสิแค่ทางน้ำแข็งเอาวางนี่สิ
บ่หลิว มาพ่อย่างมากับหล่าพ่อจะได้ฮู้ซั่น ใครแต่ใครแต่มองแคบๆเอาเจาะขึ้นนี่ก็จะง่าย
พี่แล้วอ้อมอ้อมไปหอดอ้อมเสารถเอาเสาไปเป็นเม่นเม่นนั่นเลยใน
ขอบางครั้ง
นี่นะครับเคลียร์สถานที่ครับ ผู้จัดก็อยากได้พื้นที่หลายๆเนาะได้จุ แฟนครับที่
ทางเขาปะ
บุกะหลายครับการเจ็ดพันคนครับพี่น้องครับ
พ่อก็อ้อมมาจากบ้าน หารถดำมาที่เลย ทางหากับความ
เป็นบ่พ่อหมื่นดอก
รอบมาต้นไม้นี่ ได้บ่พอว่าฮอดบ่
ฮอด
ได้บ่
อุ้ยมันหลายผลแต่ละเสียบีเนี่ย
มันแปดสิบหนึ่ง
บอกก็เอานี่เลย เอาความกว้างไหม
ได้บ่พอ
จะลึก
อันอัน
เอาแคบ
นานี่ฮอดใจบ่เนี่ยนานานาจังกะจีนี่
หน้านี้เหรอ
ถึงรถอยู่เหรอ ถึงถึงหนารถปิกอัพพุ่นติ
นู่นเสานั้น
อิหยังน้อบัดนี้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
เสาสุดท้ายสุดท้าย จากเสาจากเสานั้นมาถึงร้านค้าร้านนั้น
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ตรงตรงครึ่งตรงครึ่งกลาง